สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับรวยคูณทองหนึ่งหกแปด Channel ครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวปิดตาจัมโบ้ เงินล้านหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ พระออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ร้อนแรงไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว สำหรับจองรุ่นเนื้อมีหลายเนื้อมากครับ เนื้อทูโทนเนื้อผงพุทธคุณเนื้อผงว่านมีฝังพลอย แล้วก็มีเรืองแสงด้วยนะครับแต่วันนี้ผมจะนำ ชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการมารีวิวให้พี่ๆทุกท่านได้รับชม นะครับ ปิดตาเงินล้านรุ่นนี้ปลุกเสกสามวาระใหญ่ๆด้วยกันนะครับสามวาระใหญ่ๆด้วยกัน วาระที่หนึ่ง ที่วัดห้วยด้วนมีหลวงปู่พัดปุญญกาโม ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับหลวงปู่พัดปุญญกาโมร่วมปลุกเสกด้วย นี่มีหน้ากากทองหน้ากากเงินหน้ากากนาค สวยงามมากๆครับวาระที่สองปลุกเสกที่วัดประดู่ฉิมพีครับต้นตำรับของ พระปิดตาเลยทีเดียว นะครับคือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนี่น่าจะเป็นน่าจะแพงที่สุดแล้วนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะยุคหลังๆมานี้วาระที่สามปลุกเสกที่วัดบ้านไร่ครับวาระที่สามปลุกเสกที่วัดบ้านไร่ นะครับเราไปชมความงามของ ชุดกรรมการเงินทองนาคนะครับเดี๋ยวผมจะ แกะซีลและก็ลงกล้องให้ดูชัดๆเลยครับ ตั้งแต่ได้มานี่ยัง ยังไม่ได้แกะเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยว่าจะสวยงามขนาดไหน ออองค์นี้เป็น หน้ากากทองคำนะครับฝังตะกรุดฝังตะกรุดอีกสามดอกดูสวยงามมากครับ เป็นงานหน้ากากนะครับหน้ากากหลุดด้วยครับ ดูครับดูกาว เขาลงกาวไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เพิ่งแกะนี่แหละครับเพิ่งแกะ เหมือนมีหนึ่งเดียวหนึ่งองค์ในโลกเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูว่า ความสวยงามจะขนาดไหน ตรง ซ้ายมือผมนี่จะต่อคดกิมคดกิมที่ เนี่ยนะครับคดกิมที่แปลว่าทองเป็นภาษาจีนตรงนี้นะครับ เนี่ยนิ้วมือขององค์ พระปิตานี่จะเด่นชัดมากเลยครับ เนี่ย เราไปดูด้านหลังกันครับดูด้านหลัง เนี่ยครับด้านหลังตรงนี้จะต่อโค้ด ต่อกรรมการครับต่อกรรมการ ต่อกรรมการด้านล่างเขียนวัดบ้านไร่ นี่ครับวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา อืมเลขสวยเลยครับเลขสวยเลย เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นี่ครับดูยันนะครับจะเป็น ยันกลมๆแล้วก็มียันน้ำเต้าตรงกลางมี ยันมิมะอาอุ ยันจะเป็นลักษณะนี้นะครับลึกๆลงไป เนี่ย ด้านบนจะเขียน เนี่ยจะปั๊ม ลึกลงไปนะครับเป็นหลวงพ่อทองสุทธสีโล เนี่ยก็จะเป็นโค้ดปั๊มนะครับ ตอกทอง ตอกทอทหารนะครับทอทหาร เนี่ยด้านนี้ ด้านซ้ายมือผมจะตอกกรรมการ อีกด้านหนึ่ง จะต่อโค้ดรันเบอร์ครับ จำนวนการจัดสร้างนี้ เก้าสิบเก้า ชุดนะครับชุดกรรมการเก้าสิบเก้าชุด ดูตะกรุดครับ ตะกรุดสามดอก ตะกรุดสามดอกนะครับหน้ากากผมหลุด หนึ่งเดียวในโลกเลยครับหน้ากากหลุด ครับเราไปชมหน้ากากเงินครับหน้ากากเงินนี้ผมจะไม่ ไม่ถอดนะครับเพราะถ้าโดนอากาศแล้วเงินก็จะออกสีดำ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันครับ เป็นลักษณะเหมือนกัน นี่ขึ้นคาบไข่ ขึ้นคาบแป้งนิดๆถือว่าสวยงามนะครับราคา เมื่อปีที่แล้วก็ร้อนแรงเอาการ นี่จะเป็นหน้ากากนาค หน้ากากนาค ครับ จะตอกโค้ดหน้าจะตอกเหมือนกันนะครับเนี่ยโค้ดกิมตรง ฝั่งซ้ายมือผมนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน เนี่ย ชุดกรรมการนี้ต่างคนต่างเก็บไม่ค่อยเห็นคนออกมาแบ่งปันสักเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ต่อโค้ดทหารชัดเจน ต่อกรรมการ แต่อีกด้านหนึ่งก็จะตอก เนี่ยครับโค้ดรันเบอร์สี่ศูนย์สามน่าจะสี่ศูนย์สามนะครับถือว่าสวยงาม ครับสำหรับรายการลุ้นเมื่อปีที่แล้วผมก็ได้แบ่งบูชาไปจนหมดแล้วนะครับได้ เหลือแต่ชุดกรรมการเนี่ยที่ยังไม่แกะเลยพอแกะแล้วก็เป็น หน้ากากทองคำหลุด ดูนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรวยคูณทองด้วยนะครับขอบคุณครับ